เชอรี่จัง
สวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าครับแม่แม่ทุกท่านนะครับผม หน้าตายังไม่ได้ล้างเลยตอนเช้าๆนะครับหกโมงเช้า จะออกไปนอกบ้านนะครับวันหยุด กินน้ำกินน้ำอาบน้ำด้วยหนาวหนาว <laughs> ลมหนาวลมหนาว อาบน้ำแต่เช้าเลย ตักบุญ เฮ้ยอาบไม่อาบ อาบไม่อาบ ตักบุญ บุญ เร็วๆตัก ตักเร็วตักตักเปียกคือเก่าแล้วบุญได้ได้รีบออกไปเร็วๆตัก บุญ บุญบุญบุญเปียกเลยได้ข้างบนฉีดเลยได้บุญสูง สูงอึ๊บเออหนาวหนาว หนาว อีกอีกอาบแต่เช้ามันจะได้สวยๆเออไปไปอีกอีกอีกจะรีบไปไหนอีก บนบนบน อึ๊บ โอ้ย โอ้ยจะรีบออกไปไหนตากอีกเบน ออกนอกบ้านก็รีบ หมุนก่อนหมุนก่อนหมุนรอบๆก่อนเบนหมุน หมุนก่อนเบนหมุนมา หมุนไปเออ ตรงไหนมันด่างตรงไหนมันได้ ฉีดให้ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปหมุนไปหมุนไป หมุน เออ ล้างหน้าล้างตาก่อนออกจากบ้าน เอา เออเอา เอา หมุนไปสิเออ โอ้ย อันจะนำไก่เนาะ เอา หน้ามันลายอยู่นี่ ยังลายลายอยู่เด้อหมดไป โอ้ยวนรอบเลยเถอะเอา เอาดำเมี่ยมแล้วไปไปได้ เรื่องออกจากบ้านนี้ เฮาเฮาลองรถระวังรถเฮา เฮา ลมหนาวยามเช้า เดินทาง บรรยากาศสองฝั่ง ในหมู่บ้าน โอ้ สักดินะ ฝุ่นตะลุ่มนะครับ ต้นกล้วยแถวนี้เชอรี่ปราบแล้ว เรียบร้อยแล้วไป มาถึงสถานที่แล้วนะครับผม หญ้าพอมีตรงนี้นะครับ โอ้ย ออกมาขุด มันสำปะหลังทีดมหัวมันสำปะหลัง กินเล็กๆน้อยๆก็ไม่เป็นไรนะครับ หญ้าก็มีเยอะนะครับนี่ แถบๆไม่กินได้หมดนะต้นไม้ กินได้หมด เออชอบมันสำปะหลัง ขุดหัวมัน กินเยอะก็ไม่ดีนะครับมันสำปะหลัง โซ่เราตึงแค่นั้นแหละ ได้แค่นี้เข้ามาได้แค่นี้ โซ่ตึงแล้ว ดูดู เด็ดกินหัวมันแห้ง หอม มันสำปะหลังแห้ง อาหารสัตว์มันสำปะหลัง อืม กินอะไรที่ไม่เต็มปากเต็มท้อง <laughs> บุญย่าเด้อ เต็มปากเต็มคำ อยู่นี่แหละเด้อวันนี้ <coughs> ลมก็ได้หลบ บังลมด้วยตัวนี้ มีพุ่มไม้ได้บังด้วย น้ำมาส่ง ส่งน้ำให้เจ๊อาหารเจ๊ ตักบนเลย ตักให้หมดเลย เออสาดเข้าไปให้มันเย็นสบาย บน ตักเลย บน ตักบนตักบน กินให้อิ่มก่อน ค่อยเล่น เออ สาดไป สาดไป อืม สาดไป โอเค เอาไปให้มันฉ่ำไปเลย เอา บน พอแล้วบ่ บน อีกที ตัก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  อืม เออ ไป เอออุ้ย สาดเข้าไป ให้หมดถังแหละ เออ สาดเข้าไป เออ เราเอาให้ชุ่มเอาให้ฉ่ำเลย โอเคโอเค อืม ฉ่ำฉ่ำไปเลย ส้มเขียวหวานนะครับผม ขอบคุณนะครับผมจากท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม ส่งให้เชอรี่นะครับเดี๋ยวเอาไปส่งนางในวันหยุดนะครับผลไม้ ผลไม้ในวันหยุดนะครับผม น้ำเตรียมพร้อมแล้วนะครับผมเดี๋ยวปอกส้ม เราปอกส้ม ถ่ายดู ไปสิ อ๋อ ปอกส้มปอกส้ม ปอกง่ายดี
บอกไง
โอ้ หวานเจี๊ยบเชอรี่หวานเจี๊ยบ น้ำคั้น ส้มซิ่งส้มซิ่ง เอาเลยปิดหยุดเลย
ว่าไงกลาง กดสี่เหลี่ยม
เยี่ยมมาแล้วครับผม บริการน้ำดื่ม ผลไม้มันสุกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเห็นผลไม้แล้วจะไม่กินน้ำ ตัก อืมได้กลิ่นผลไม้ ตัก กินเยอะเลยกินเยอะๆเลย บน บน สูงขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน
บนสูงบนสูง
อีก ขึ้นตัดต้นพร้าวครับ ขึ้นตัดใบพร้าวแล้ววะ
ไหนปะ
ขึ้นได้ไหม บน สูงเออ
อีกอีกอีกบนสูงอีก อีกอีก ตาดึง
ผลไม้ผลไม้มา ยามา
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ